ยังคงอยู่ที่เรื่องราวของพี่ๆทหารนะคะ จากขอนแก่นค่ะ พามาที่นครพนมค่ะ รองเสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ลงพื้นที่จังหวัดนครพนม ติดตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ย้ำเป้าหมาย พัฒนาทุกพื้นที่เพื่อประชาชนทุกคนค่ะ พลตรีบัญชาหรินเดช รองเสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และติดตามความคืบหน้า ในโครงการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2568 ที่ตำบลโนนตาล และตำบลรามราช อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม โดยมีหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นผู้ดำเนินโครงการค่ะ
การลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ มุ่งเน้นการตรวจติดตามโครงการพัฒนาในพื้นที่ห่างไกล และทุรกันดารเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งประกอบด้วยโครงการปรับปรุงและซ่อมแซม เส้นทางคมนาคม เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางและขนส่งผลผลิตทางการเกษตร โครงการติดตั้งอาคารบริการน้ำดื่ม ระบบ RO และระบบผลิตน้ำประปาสำหรับชุมชนและโรงเรียนค่ะ เพื่อให้ประชาชนมีน้ำสะอาด ไว้ใช้อุปโภคบริโภคอย่างทั่วถึงนะคะ โครงการเกษตรผสมผสานและการส่งเสริมกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อในพื้นที่ เพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ซึ่งโครงการเหล่านี้ค่ะได้สร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชน โดยช่วยเหลือในการขนส่งผลผลิตทางการเกษตร แก้ปัญหาน้ำท่วม และรองเสนาธิการยังได้เปิดรับฟังข้อเสนอปัญหา และผลตอบรับโดยตรงจากผู้ได้รับประโยชน์ พร้อมทั้งตรวจสอบมาตรฐานการดำเนินงาน ให้คำแนะนำและแก้ไข ตอกย้ำบทบาทของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในฐานะพลังแห่งการพัฒนาเพื่อประชาชนค่ะ